โอ้ย เช้าวันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับผม สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผม ในวันนี้เราก็มาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็ Crypto Currency กันนะครับผม ซึ่งในวันนี้เราก็เออเห็นสัญญาณชัดเจนแล้วนะครับผมว่าอ่ามันมีเจ้าตกรถ <laughs> ก็อย่างที่ผมพูดเมื่อวานนะครับผมก็คือเจ้าอาจจะตกรถนะครับผมแล้วก็ต้องดึงลงมานิดนึงนะครับผมเพื่อสำหรับในการที่ว่ามาเก็บของนั่นเอง โอเค เรามาดูสถานการณ์โดยรวมกันก่อนนะครับผม ซึ่ง Bitcoin เนี่ยเป็นอะไรที่เราเนี่ยต้องดูก่อนอันดับแรกนะครับผม ถ้าใครไม่ดูอันดับแรกเนี่ย เราจะดูสถานการณ์ตลาดโดยรวมไม่ได้นะครับผม โอเค เปิดมานะครับผม นี่เลย ตอนนี้คือมันปิดที่เส้นแดงตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับเมื่อวานทั้งวันเลยนะ ก็มีการขึ้นมาแล้วก็ร่วงลงเล็กน้อยนะครับผมก็อาจจะมีเสียวๆกันบ้างนะครับผมในวันนี้ แต่ว่า อืม มันเรียบร้อยไปแล้วอะ่ะ เออ มันลงมาเสร็จเรียบร้อยนะผมก็น่าจะเก็บของประมาณแถวๆเส้นเนี้ยกัน เออ แล้วอาจจะมีการอ่าเด้งขึ้นปื๊ดขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็ยืนเส้นขึ้นไปตรงนี้นะครับผม นะ ก็มี volume เล็กๆน้อยๆนะผม แต่ตอนเทเนี่ยมันไม่มี volume เลย เห็นไหม แล้วทีเนี้ย เอ็ม เอ ซี ดี นะผมเริ่มมีสีเขียวขึ้นมาระเรื่อระเรื่อแล้วเอ้ย อีกนิดเดียวนะ เรามาดูกัน อ่า double click มาดูนะครับผม นี่เห็นปะคือมันเริ่มที่จะมีการตัดขึ้นนิดหน่อยแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดนะในวันเนี้ยในวันเนี้ยมันขึ้นเขียวแบบเขียวสูงๆหน่อยนะครับผม แล้วก็อาจจะมีย่อเล็กน้อยนะครับผม ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับผม แต่ว่าเราไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ถูกปะแต่ทีเนี้ยคือมันขึ้นมาอย่างนี้เรียบร้อย แต่อันเนี้ยอยู่ข้างล่าง มันจะต้องแบบขึ้นมาอย่างนี้สิ เออ ค่อยๆขึ้นมา ลงไปข้างล่างเนี่ย กลัวไม่เป็นศูนย์หรือไงวะ โอเค ก็ผมเปลี่ยนสัญญาณ อาร์ เอส ไอ ด้วยนะครับผม อาร์ เอส ไอ เนี่ยตอนนี้คือผมใช้ อาร์ เอส ไอ Divergence ตรงนี้นะผม มันสามารถหาค้นหาตัวนี้ได้นะผมก็คือ Hidden Bull ได้นะพวกสัญญาณ Hidden นะครับผม แล้วก็มีสัญญาณ Bearish นะครับผม นี่ให้ Hidden อะไรอย่างนี้นะผมก็สามารถหาได้ ส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ย มันจะเป็น Hidden Bull กันทั้งนั้นเลยนะ เออ ที่เราเจอมานะครับผม เนี่ย อย่างตรงนี้นะครับผม เราก็สามารถรับรู้ได้แล้วว่าว่า Hidden Bull เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม คือตรงนี้ราคาของมันเนี่ย มันจะงัดขึ้นนะครับผม เนี่ยตรงเนี้ย เออ ตรงนี้งัดขึ้นปุ๊บใช่ไหม แล้วตรงเนี้ยมันไถลงอ่าเป็น Hidden Bull แต่อย่างไรก็ดีนะครับผม ตรงเนี้ยมันมีจุดที่บอกว่าต้องเข้าซื้อแล้วนะ จริงๆเนี่ยเมื่อวันซืนเนี่ยสามารถเข้าซื้อได้ตั้งแต่ที่ผมบอกไปแล้วนะครับผม แต่ว่าทีเนี้ยมันอาจจะมีการย่อลงมาตรงนี้เนี่ยตามนี้นะครับผม ก็คือสัญญาณเนี่ยมันมาแล้ว ครบถ้วนนะครับผม มันก็จะทำการเตรียมขึ้นเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเราดูเส้นเปลี่ยนเส้นดีกว่า โอเค เราก็เปลี่ยนเป็นเส้น เอ็ม เอ นะครับผม สองร้อย เนี่ย มันจะอยู่ที่บริเวณแถวๆช่วงประมาณ สี่สิบเจ็ด พอดีเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม อ่ะมันอาจจะมีการลงมาแตะตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเด้งกลับไปนะครับผมก็เป็นไปได้เนาะถ้าเรามาดู time frame สี่ชั่วโมงกันนะครับผมเราจะเห็นได้ว่าตอนเนี้ยมันก็มีการปรับตัวขึ้นไปแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กขึ้นไปแล้วถ้าเราจะสังเกตเส้นดูนะครับผมเส้นตอนเนี้ย อี เอ็ม เอ ยี่สิบนะครับผมมันกำลังที่จะกลับขึ้นไปแล้วก็ยืนต่อตอนแรกเนี่ยมันยืน อี เอ็ม เอ ห้าสิบใช่ไหมแต่ว่ามันยืนไม่อยู่นะผมเหมือนจะยืนอยู่เนาะมันเหมือนสภาพตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยสภาพตรงนี้นะผมแต่ว่าทีเนี้ยเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเนี่ยผมมันไปชนแล้วก็ร่วงลงมาถูกปะตอนนั้นคือ อาร์ เอส ไอ มันยังสูงอยู่เห็นไหมแต่ตอนเนี้ย อาร์ เอส ไอ มันต่ำมากนะครับผมมันก็อาจจะมีการปรับขึ้นของราคาแล้วเรามาดู time frame week กันเลยดีกว่านะครับผม time frame week นี่มันบอกอะไรเราได้บ้างนะครับผมก็คือบอกว่าตอนนี้มันยังไม่หลุดเทรนอะไรนิดนึงยังไม่หลุดอะไรเลยนะครับผมก็สบายใจได้ก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่เกินเส้นนี้นะครับผมก็ยังสบายใจได้อยู่แต่ว่าทีเนี้ยเส้นเนี้ยมันจะต้องถูกดึงกลับไปแล้วก็ไปกลายเป็นสีเขียวข้างบนนะครับผมมันถึงจะกลายเป็นเส้นแบบ bullish เรียบร้อยอ้าวเรามาดู time frame month นะครับผม time frame month เนี่ยมีหลายคนนะผมที่โพสต์ว่าเออเนี่ยมันมี bearish เกิดขึ้นแล้วผมก็เลยงงๆว่าถ้ามันเกิด bearish จริงๆนะตรงเนี้ยมันต้องแบบร่วงไปไกลถูกปะคือทุกคนเนี่ยกลัวกันนะผมว่าตัวเนี้ยมันเป็น bearish ถ้าเรามาสังเกต อาร์ เอส ไอ กันนะครับผม อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันบ่งบอกตรงนี้เลยนะผมว่าข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันอาจจะมีการทำเส้นตรงนี้นะผมแต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะครับผมว่าการจับสัญญาณ divergence นะครับผมจะต้องไม่ข้ามภูเขาซึ่งกันและกันนะครับผมโอเคไหมซึ่งสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับผมมันคือภูเขาลูกนี้กับภูเขาลูกนี้ถูกไหมใน time frame เล็กดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้สองตรงเนี้ยมันคนละแบบมันห่างไกลกันมากนะผมก็เลยแบบไม่น่าจะเอามาจับได้มั้งเนาะแต่ก็ดูดูไว้ระวังระวังไว้นะครับผมว่าไอ้เจ้า Bitcoin เนี่ยอาจจะมีการร่วงใหญ่ของของปีเลยก็ได้นะผมในปีหน้าเนาะเออก็ต้องระวังด้วยนะครับผมรอบนี้อาจจะเป็นการขึ้นรอบสุดท้ายก็ได้ก่อนที่มันจะร่วงแต่อันนี้ไม่ยังไม่มีใครรู้นะผมว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนก่อนโอเคเรามาดู dominant กันนะผม dominant เนี่ยตอนนี้มันถูกดึงขึ้นแบบนี้อ่าดูสี่ชั่วโมงก่อนนะผมก็คือมันถูกดึงขึ้นนิดหน่อยนะผมแล้วก็โดนลากลงมาอ่าโดนลากลงมาตุ้มเลยทีเดียวตรงนี้ก็หมายความว่าเงินเนี่ยมันจะเข้าไปสู่เอาคอยแล้วนะครับผมมันไม่มีการดึงออกมาจาก Bitcoin เนี่ยราคาเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยตกเท่าไหร่แต่ Dominant เนี่ยลงมาเกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะโอเคเรามาดู ETH กันดีกว่านะครับผม ETH ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะปรับตัวเป็นขาขึ้นถูกไหมแต่ หลังจากปิดวันไปนะครับผมมันก็ยังแบบยังยืนอยู่บนเส้นตรงนี้นะครับผมอ่าก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่ ตอนนี้คือ quest ต่อไปนะครับผมมันจะต้องขึ้นไปเบรกตรงนี้อย่างที่ผมว่าไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้ ต่อไป บี เอ็น บี นะครับผม บี เอ็น บี เมื่อวานไม่ได้พูดถึงนะครับผมเพราะว่าอ่ามันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก คือตอนนี้มันกำลังที่จะขึ้นไปกลับขึ้นไปเส้นบนนี้นะผม ซึ่ง อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เนี่ยใน time frame day นะผมก็ยังรับอยู่ ก็ยังสบายใจได้ แต่ว่าทีเนี้ยอ่ามันยังเหมือนกับว่าลงไปไม่สุดนะครับผมอันมันอาจจะมีกันมันแบบลงมาเส้นบริเวณแถวๆสี่ร้อยห้าสิบ สี่สี่หก อะไรตรงนี้ก่อนนะผมก่อนที่มันจะเด้งขึ้นไป อันนี้เป็นไปได้นะ ก็ระวังไว้ด้วยนะผมคือสัญญาณกลับตัวมันยังไม่มีเนาะเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบตรงนี้แบบอ่อนๆนะครับผมก็คือการขัดแย้งของราคา แต่ว่ามันเป็นไส้อะ ก็เลยแบบอาจจะมีแบบแค่อ่อนกำลังเฉยๆต่อไปโซลาร่านะครับผมโซลาร่าเองเนี่ยก็ พุ่งขึ้นมาแล้วก็มายืนแถวๆบริเวณอ่า อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยนะครับผมตรงโซนเนี้ยมันเบรกเข้ามาใช่ไหมแล้วทีเนี้ยถ้าวันเนี้ยมันยืนอยู่ตรงนี้ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับผมสำหรับในการกลับตัวนะครับคือตรงเนี้ยมันเริ่มที่จะกลับตัวแล้ว แล้วถามว่ามันหลุดเทรนใหญ่หรือยังนะครับผมตอนนี้คือมันยังหลุดอยู่นะครับผมคือมันจะต้องเบรกขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วกลับขึ้นไปเทรนข้างบน อีกรอบหนึ่งต่อไปลูน่านะครับผมลูน่าเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันณตอนนี้นะครับผมมันก็ทำตัวที่จะยืนอยู่บนเส้นเทรนอันเก่านะครับผมถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่บนเส้นตรงนี้ได้นะครับผมมันก็จะมีการพุ่งของราคาขึ้นอย่างช้าๆช้าๆแล้วก็พุ่งขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็ดู time frame สี่ชั่วโมงก่อนถ้า time frame สี่ชั่วโมงเนี้ยมันสามารถย่อลงมาตรงนี้นะย่อลงมาแถวๆบริเวณแถวๆหกสิบดอลได้นะครับผมแล้วมันอาจจะเป็นการพุ่งของราคาอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับผมอันนี้มันยก low เรียบร้อยแล้วอ่ะ Polkadot นะครับผมอันนี้คือแบบว่าหลุมแล้วอ่ะหลุมแล้วยังหลุมได้อีกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมมองเนี่ยถ้ามันไม่ยืนอยู่บนเส้นแถวแถวยี่สิบห้าดอลนะครับผมก็ต้องไปเจอกับ ยี่สิบสี่จุดหก ดอลก่อนนะอาจจะมีแบบหลุดๆมาบ้างนะผมแถวๆยี่สิบสองนะผมก็รอรับอีกไม้หนึ่งแถวๆนี้ก่อนก็ได้เพราะว่าอ่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันก็เริ่มหักหัวลงแล้วแต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยเองก็ยังขึ้นอยู่เนาะ เออเรามาดูตรงหนึ่ง day นะครับผมก็มันมีการ เอ่อขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีการตัดตรงนี้ถ้าเกิดว่าจบเขียววันนี้นะครับผมก็ถือว่าสวยงามเป็นอะไรที่แบบเออโอเคเนาะถ้ามันไม่ถล่มอีกก็เรียบร้อยก็พุ่งขึ้นต่อได้เบรกเส้นปุ๊บขึ้นต่อตอนนี้คือมันจะต้องถูกดึงกลับขึ้นไป อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ก่อนนะครับผมโอเค ADA เองเนี่ยก็ พูดได้เลยว่ามันยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรกับเมื่อวานนะครับผมก็ยังไม่ต้องพูดถึงอะไรเนาะ EGLD เมื่อวานมีเหตุนิดนึงนะครับผมคือตรงช่วงประมาณ สี่ ชั่วโมงเนี่ยมี volume แบบหนามากเลยนะผม เพราะว่า DeFi ของมันนะผมไม่สามารถ swap ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยพอถ้าจะรีบ swap ตอนนั้นนะผมเราจะต้องเพิ่ม slippage ไปถึง ห้าสิบ เลยทีเดียวนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะสำหรับในการทำแบบนี้อ่ามันอาจจะมีการร่วงราคานะคือคนไม่กล้าช้อนแล้วนะเพราะว่ามันช้าแล้วมันก็ เสียวคือทำทรงมาดีๆเลยเนี่ยเจอ DeFi พังไปทีเดียวนะเรียบร้อยเห็นป่ะไอ้พวก MEXC พวกอะไรพวกนี้นะผมนี่เอาจริงๆตรงนี้มันน่าจะเป็นอะไรด้วยนะเป็น bearish ด้วยนะครับผมอ๋อไม่เป็นนะครับผมเพราะว่าไอเนี้ยมันมีขึ้นถูกว่าและไอเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่นะครับผมคือมันเป็นหลักศูนย์เท่าไหร่อันนี้คือ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งแปด นะครับผมแต่ยอดอันเนี้ย เจ็ดสิบเก้าจุดหกศูนย์ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ยังเป็น convergent อยู่โอเคปะ เออแต่ว่าทีเนี้ยมันลงมาไม่ได้ลงด้วยทางเทคนิคนะครับผมแต่ว่ามันลงด้วยปัจจัยความเสี่ยงนะครับผมคือคือคนแบบรีบออกต่อไป AVAX นะครับผม AVAX นี่ก็คือย่อสวยมากเลยเนี่ยเบรกเส้นปุ๊บพักขึ้นไปพักตรงนี้อาจจะมีแบบขึ้นขึ้นไปอีกนี่อีกเอาพักต่ออะไรประมาณนี้นะผมก็เปลี่ยนเทรนแล้วนะเริ่มเป็นเทรนแบบขาขึ้นเนาะตอนนี้คือน่าจะพุ่งขึ้นช่วงประมาณสักร้อยสามสิบอ่าร้อยยี่สิบห้า ร้อยสามสิบตรงนี้ก่อนนะผมถ้าเกิดว่ามันเบรกเส้นตรงแถวๆนี้ได้นะมันก็จะพุ่งต่อนะครับผมแต่ว่ามันน่าจะเป็นเป้าขายเป้าแรกก่อนเพราะว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะครับผมอาจจะมีการปรับฐานอะไรแบบ sideway อะไรแบบนี้ไปก่อนก็ได้โอเคต่อมาเป็น Rose นะครับผม Rose เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเสียวเสียวเลยนะครับผมตอนที่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันร่วงลงมาถูกไหมแล้วทีเนี้ยไอ้นี่มันขึ้นมาลงมาใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยมันยังไม่หลุดเส้นนี้นะครับผมซึ่งการที่ว่ามันไม่หลุดเส้นเนี้ยมันถือว่าโอเคมากเลยนะครับผมอ่ะมันอาจจะมีการแบบพุ่งขึ้นของราคาแล้วก็ไปเบรกเส้นตรงนี้อ่ะถ้าเกิดว่ามันชนช่วงประมาณสัก ศูนย์จุดสามสี่ เนี่ยอาจจะมีหนึ่งไม้ก่อนนะผมแล้วก็มารับเพิ่มแถวๆบริเวณสักประมาณอ่าช่วง ศูนย์จุดสามสอง หรือรับเพิ่มเนี่ยผมก็อันเนี้ยมันเป็นสัญญาณเบรกนะแต่ว่ามันเป็นกรอบใหญ่มากเลยแบบก็ไม่รู้ว่ามันจะร่วงต่อหรือเปล่านะดูสัญญาณเนี่ยคือมันยังไม่กลับตัวอะไรเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าสัญญาณกลับตัวมีแล้วซึ่งถ้าเราเราดู time frame หนึ่ง day ขึ้นไปนะครับผมเราก็จะเห็นสัญญาณที่ว่าแบบมันเด้งเส้นอ่ะมันเด้งเส้นของมันตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ไม่หลุด trend line ด้วยนะครับผมเห็นป่ะคือเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยคือเส้น trend line นะครับผมนี่ปื๊ดขึ้นไปอ๋อเอาใหม่เอามาปื๊บตรงนี้อ้าวเส้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือเส้นตรงนี้นะครับผมก็คือว่าเวลามันขึ้นเนี่ยมันอาจจะแบบขึ้นแบบอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมแล้วก็ลงมาขึ้นอะไรแบบเนี้ยถ้าในระยะยาวนะครับผมตัวเนี้ยเก็บโอเคมากเลยผมก็เชียร์อยู่ตัวนี้นะครับผมวันนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมผมก็จะอัพคลิปว่าควรเก็บตัวไหนแล้วก็เอาไปขายปีหน้านะครับผมตอนนี้คือ record ไว้เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ตัดต่อนะครับผมก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งอะเนาะต่อไปตัวนี้ก็ยังตามอยู่นะครับผมนั่นก็คือ SAND นั่นเองอ้าว SAND ตอนนี้นะผมก็ หนึ่งวันนะครับผมแรงขายเนี่ยเริ่มหมดแล้วเออ แรงขายเริ่มหมดแล้วแต่ว่าทีเนี้ย มันต้องแบบค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆนะผมตอนนี้คือสัญญาณเนี่ยมันยังเป็นหมีอยู่เนาะเออแต่ว่าทีเนี้ยโมเมนตัมของเจ้าตัว ราคาเองเนี่ยครับผมมันก็เริ่มที่จะแบบกลับมาตรงนี้แล้ว คือแนวรับของมันนะผมมันอยู่ที่ประมาณสักสี่ สี่จุดสี่อ่ะเออลึกสุดเนี่ย สี่จุดสี่ แต่อาจจะแบบเนี่ยตรงเนี้ย อาจจะเป็นตัวซื้อก็ได้เห็นปะคือมันมี indicator นะผมเขียนอยู่แล้วก็ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะผมมันอาจจะไปยืนแถวๆบริเวณสักสัก สี่จุดแปด ขึ้นมาแบบนี้ได้นะผมแต่ยังไงก็ดีนะผมก็อาจจะแบบลงมาแบบอย่างเงี้ยถ้ามันลงมาแบบเนี้ย แล้วค่อยปรับตัวขึ้นแบบนี้นะผมเนี่ยประมาณเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าเนาะถ้ายังไงก็ดีนะผมถ้ามันไม่หลุดช่วงประมาณสัก สี่จุดหก เนี่ยก็ยังสบายใจได้นะผมแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะผมไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วก็คือถ้าเกิดว่ามันถล่มใหญ่อีกรอบหนึ่งนะผมอาจจะไปอยู่ช่วงประมาณสัก สามจุดหนึ่งเจ็ด อะไรอย่างนี้นะผมก็น่าจะช้อนได้อีกปลายหนึ่งแต่ผม อยากให้มันขึ้นได้แล้วเนาะเพราะว่า time frame สี่ชั่วโมงนะผมมันค่อนข้างที่จะสวยอยู่แล้วถูกป่ะเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ขึ้นมาแบบเนี้ยต่อไปกาล่านะครับผมกาล่าเองเนี่ยก็ อืมอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยพอดีนะครับผมซึ่งตรงเนี้ย time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะผมว่ามันมีการยก low ขึ้นยก low ขึ้นแล้วก็ค่อยๆพักตัวเนาะเออถ้าเกิดว่าเป็น time frame หนึ่ง day เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่านะครับผมคือตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับอยู่แนวหนึ่งนะผมที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอยู่พอสมควรมันมีการย่ำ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 บ่อยๆใช่ไหมเออแต่ว่าทีเนี้ยแรงขายเนี่ยมันยังเยอะอยู่นะครับยังแดงแป๊ดอยู่นะครับผมแต่วอลลุ่มไม่ค่อยมีนะครับผมก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นเร็วๆนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบมันพยายามที่จะลงไปหรือเปล่าอาจจะมีแบบไซด์เวย์ตรงนี้แล้วก็ลงไปนะก็รับลึกๆเลยก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันเบรกขึ้นมาประมาณตรงนี้ปุ๊บอ่าก็ขึ้นสวยนะก็แนวรับเนี่ยถ้าเกิดว่าหลุดจุดศูนย์จุดสี่เจ็ดขึ้นไปนะผมมันก็ อันตรายนะผมอันตรายแต่อย่างไรก็ดีนะผมถ้าเกิดเรามาดู time frame สักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นการแบบอย่างเงี้ยสบายใจ ไม่หลุดกรอบอะไรโอเคเรามาดูดากันนะผมดาเนี่ยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานเลยนะผมก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะยังไม่มีการพุ่งขึ้นของราคา อี เอ็น เจ ก็เช่นกันนะผมถ้าเกิดว่าเราดู time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นเส้นตรงนี้อยู่นะเป็น falling wedge อยู่นะครับผมซึ่งตอนนี้น่าจะมีการลงของราคาแล้วก็มายืนอยู่แถวๆบริเวณสัก สองจุดหนึ่ง นะถ้าเกิดว่าต่ำสุดเนี่ยมันก็ต้องเป็น หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเก้า นะครับผมก็ลงมาแบบนี้แล้วก็ค่อยขึ้นต่อไปถ้าเกิดว่ามันลงถึงตรงเนี้ยเริ่มอันตรายแล้วแต่อย่างไรก็ดีนะผมถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่บนเส้นนี้ได้นะก็ถือว่ามันมีการกลับตัวที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยววันนี้เราข้ามมาเป็น เอ็กซ์ ที ซี เลยนะครับผมตอนนี้คือ มีการยก low เกิดขึ้นเรื่อยๆนะผมใน time frame สี่ชั่วโมง แล้ว time frame หนึ่งวันเนี่ยนะผมก็ยังไม่สามารถหลุดกรอบตรงนี้ได้นะผมอ่าเส้นตรงเนี้ยยังไม่สามารถหลุดได้นะผมก็สงสัยจะต้องรอให้ Bitcoin เนี่ยลูกพี่ใหญ่ของเรานะผมลากขึ้นไปก่อน นะเป็นอันดับแรกนะผมก็รอรอไว้รอสัญญาณไว้นะผมแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรีบเนี่ยก็กด สามจุดแปด สามจุดเจ็ดเก้า อะไรประมาณนี้ก็ น่าจะรับได้อยู่โอเคสรุปสถานการณ์โดยรวมนะผมคือตอนเนี้ยมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานเท่าไหร่เลยนะผมเพราะว่าราคาเนี่ยมันกำลังสู้กันอยู่นะครับผมระหว่างฝ่ายซื้อกับฝ่ายขายดังนั้นแล้วเนี่ยราคาเนี่ยก็ยังจะบวกลบไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ประมาณนี้นะผมเวลาลงไปข้างล่างเล็กน้อยนะมันก็กลับขึ้นไปใช่ป่ะพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็โดนตบลงมาเนี่ยคือแบบมันกลายเป็นแบบสองฝ่ายเท่ากันดังนั้นเนี่ยตอนเนี้ย คือถ้าเกิดว่าเจ้าไม่เข้านะครับผมมันก็อาจจะมีการดึงลงของราคาก็ได้นะครับผมประมาณนี้โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนนั้นได้กำไรกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆมั่ว